สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ทานาคาแบบกระปุกนะคะ แบบพอกหน้านะคะ เป็นสูตรมะนาวเลยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ นี่ นี่เลยนะ นี่ก็ทดลองไปแล้วนะจ๊ะ ลองใช้ไปแล้วนะคะ หาซื้อได้ตามตลาดแถวพม่านะคะ นี่นะคะ เป็นสูตรมะนาวนะคะ นี่ ใช้ได้นะคะ นี่ กลิ่นก็หอมด้วย เนี่ยค่ะ กลิ่นเขาก็จะกลิ่นเป็นกลิ่นมะนาวนะคะ นี่ กลิ่นเขาก็จะเป็นของมะนาวนี่นะคะ กลิ่นหอมมากเลยจ้า นี่ ก็ ก็นี่นะคะ ทดลองไปแล้วนะคะ นี่ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ลืมนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อรอคลิป คลิปใหม่ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ